ใครที่มีปัญหาคอมแรงใช้เล่น Roblox แต่เหมือนคอมตัวเองใช้ได้ไม่เต็มประสิทธิภาพดูคลิปนี้เลยครับ คลิปนี้เริ่มมาจากเพื่อนของผมบอกว่า iPad ของเขาแรงพอๆกับคอมของผม ผมไม่เชื่อครับ ก็เลยลองหาข้อมูลดูสรุปก็คือ ผมได้รู้วิธีการทำให้คอมของผมเนี่ยใช้เล่น Roblox ได้เต็มประสิทธิภาพ โอเคครับ จะมีอะไรกันบ้างเราก็ไปดูกันเลยครับ โอเคมาครับผมมาเริ่มที่วิธีแรกกันเลย ก็ให้พิมพ์ไปนะครับผมว่า Control Panel อันนี้นะครับ เสร็จแล้วก็กดเข้าไปเลยนะ พอเข้ามาแล้วเนี่ย ก็เลือก Hardware and Sound นะครับผม แล้วก็ Power Option ให้เราปรับเป็น High ตอนแรกเนี่ย มันจะเป็นอันนี้นะครับผม ให้เราปรับเป็น High Performance นะครับผม ถ้าเกิดใครไม่มีเนี่ยมันก็จะอยู่ข้างล่างอันนี้นะครับ จริงๆมันมีมากกว่า High Performance อีกนะ มันจะมี Ultimate Performance อันนี้เนี่ย ใครจะเลือกก็เลือก แต่ผมไม่เลือกนะครับผม เพราะว่ามันจะทำให้กินค่าไฟมากขึ้นนะครับ แต่มันจะทำให้คอมเราแรงมากเลยนะ โอเคครับ มาวิธีที่2เนี่ย ก็คือการที่เราจะไปตั้งค่าในตัวเกมเลยนะครับผม ก็คือกด XC ขึ้นมานะครับผม แล้วก็กดที่ตั้งค่าอันที่2นะครับ เลื่อนมาตรงอัตราเฟรมสูงสุดนะครับผม ตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นค่าเริ่มต้นนะครับผมก็คือ 60 fps นะ เรามาตั้งให้เป็น 240 fps เลยนะครับ โอเคครับ มาดูวิธีที่3นะครับผม วิธีนี้เนี่ยจะใช้ได้กับคนที่มีการ์ดจอแยกเท่านั้นนะครับ อย่างแรกนะผมพิมพ์ไปว่า NVIDIA นะครับผม นี่ แล้วมันจะขึ้น NVIDIA Control Panel มานะครับ ชึบ พอเรากดเข้าไปนะครับผมก็รออีกสักแป๊บหนึ่งพอมาเสร็จแล้วเนี่ย โอเค พอเสร็จแล้วเนี่ย ให้กดมาที่ 3D Setting อันที่2อันนี้นะครับ เสร็จแล้วก็กดที่โปรแกรม Setting นะ มา แล้วก็ เสร็จก็มาเลือกตรงนี้ครับผม มาเลือกให้เป็น Roblox นะ สมมุติมันยังไม่เป็น Roblox อยู่เราก็มาเลือกนะครับผมให้เป็น Roblox แล้วเราก็เลื่อนลงมานะครับผม จะมี Max Frame Rate อยู่ตรงนี้นะครับผม เปิดกดเข้าไปนะครับ แล้วก็เปิดเป็น on เสร็จแล้วก็เลือกได้เลยครับ จะให้ frame rate เรา max ที่ไหน ผมเอาสัก400แล้วกันนะครับ ยังไม่จบเท่านั้นนะครับผม ถ้าเกิดเลื่อนลงมาอีกเนี่ย จะเจออันนี้ครับ เรามาเปลี่ยนนะครับผมให้เป็นอันนี้ครับผม อันที่2อันนี้นะ มันจะทำให้คอมเราแรงขึ้นนะครับผม แต่มันจะทำให้การ์ดจอเนี่ยทำงานได้เต็มที่มากนะครับผม ถ้าเกิดเปลี่ยนเป็นอันสุดท้ายนะครับผม Maximum Performance ผมมองว่าไม่ดีนะครับผม เพราะมันจะทำให้การ์ดจอเราเสียไวนะครับผม เพราะว่ามันเป็นการตั้งค่าให้ ถ้าเกิดว่าเราเปิด Roblox เอาไว้เนี่ย การ์ดจอเราเนี่ยจะ run เต็มร้อยตลอดเวลานะครับผมถึงแม้จะโหลดไม่หนักก็เหอะพอเสร็จแล้วนะครับผมก็กด Apply เสร็จแล้วก็รอแป๊บนึงโอเค ทีนี้มันก็โหลดเสร็จแล้วนะครับ เพียงเท่านี้นะครับผมมันก็จะทำให้ Roblox เราเนี่ย เล่นได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้นนะ